โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไอ้ตู้พี่ไปให้อาหารโกบกเอาดีกว่าไปไปปะไปให้อาหารโกบกไหม
โอ้เดี๋ยวไปด้วยลุง ไปให้อาหารโกโบเดี๋ยวลืมเหยียบ
โอ้ยพี่เฉินไปดิพี่
โกโบเดียวตัวโคตรใหญ่อะ มันมีเลี้ยงโกโบไหม
โชว์ไปไหมเนี่ย
หนูไปด้วย
แต่พี่ขาดอยู่ประมาณ เท่าไหร่ปะ ต้องไปดูที่ตู้อะ น่าจะประมาณ70-80ถุงประมาณเนี้ย ได้ ไม่เดี๋ยวพี่เอาไปใส่รถก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะพี่ต้องเอาไปใส่รถเนี่ยเจอที่ตู้ไหมตู้บนไหมตู้ เพราะพี่ต้องเอาไปใส่รถก่อนอ่ะพี่จะใส่รถมาให้เต็มไงแล้วจะทีเดียวไม่ต้องวนไปวนมา ตู้เผื่อตู้เอาไว้พี่เสร็จแล้วตู้จะไปทำอื่นได้ไงไม่ต้องรอ หรือตู้จะมายืนรอพี่ใส่
มันลอยแล้วนะลุง
เฮ้ยไอ้แว่นอะไรนะ
มันลอยแล้ว
ไม่ลุงเฉินต้องไปเอาอาหารครับไม่มีอาหารเลย ได้ มาโชว์กับลุงเฉินได้ไหม
ได้หนูขำได้
ลุงเฉินเขาคุยโทรศัพท์พิมพ์โทรศัพท์แป๊บเดียว ปึ๊บอ่ะซาบอก
รถไม่ดีเลยลุง
ไม่น่าใช่นะ ค่อยๆขับสิ
หนูก็ค่อยๆ
ไม่นี่ลุงเฉินไม่ได้แต่งอะไรเลยนะลุงเฉินไม่ได้แต่งอะไรเลยมันน่าจะเลี้ยวยากมั้งใช่ไหม
ถ้ามันเลี้ยวแล้วมันก็คว่ำเลย
ใช่นะไม่ได้แต่งไงลุงเฉินไม่ได้แต่ง มาโชว์เข้าซ้ายดิด้านหลัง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 ไปกว่า ลุงเฉินต้องใส่รถ เลี้ยวเข้าไปเลย
มันเล่าได้เหรอเอามันลงแล้วลุง
ลงแล้วไงไปให้มันเก็บรถไง แล้วมาโชว์ตัวเลี้ยงกี่ตัวพอไหมเนี่ย
หนูมีตัวหนูมีข้องเดียว
ได้อะขายพรุ่งนี้เหรอ ขายพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนยังไงตู้ต้องให้วันนี้ปะมันต้องให้อยู่แล้วปะ
จุมบ้า
อ๋อไม่ต้องแล้ว
ครับลูกหนูโดนคนแก่ถ่ายของเหรอลูก
ไม่ใช่
โอ้โหไอ้พูดอย่างนั้นล่ะเออ โอ้โหเฮียซึ้งจัดเลยวะ
<laughs>
โอ้ my god
อ๋อนึกว่ามาขอของหลานไง
โอ้โหทำไมมองผมอย่างนั้นล่ะ เออ
ถูกปะลูก
ไม่ถูก
ป้ามองถูกแล้วปะอ๋อไม่ถูก
ไม่ใช่นะ
ไหนอะ
อ๋อ
หนูขอโทษนะลุง
รอเนี่ยไม่เจอนานนะ ถ้าเป็นจิกกัดผมน้ำเริ่มโมโหละ
อยากเจออีกคนนึงหรือเปล่า
ใครครับใคร
ใครอ่ะ
เพื่อนออไง
เพื่อนจุนป้าโด
เพื่อนออคนไหนเพื่อนออคนไหนถามก่อนเพื่อนออได้คนไหน
หัวชมพูไงครับ
หัวชมพ
เขายังจะมีแรงเข้าเมืองได้อยู่เหรอ
ู
<laughs> มีสิ
มีแรงเข้าเมืองไหมมีไหมมีแรงเข้าเมืองไหม
มีค่ะมี
สามารถมีขยับนิ้วกดได้ไหมให้มันเข้าเมืองกันได้ไหม
ตามมาเลยค่ะจุมา
อะไรนะลูก
ตามมาเลยค่ะ
อ่ะไหนไหนไหนลองบอกให้เข้าเมืองมาหน่อยสิอยากเห็นนะ
อ๋อ
ตามมาเลย
ตอนนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศนะ
อ๋อเหรอ โอเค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  ไอ้ตู้พี่ขาดประมาณ83
ไม่น่ามาลูกเขาไม่อยากเจออาเฉิน
มัน 11 คอกมันใช้275ป่ะตู้11คอก
เดี๋ยวป้าไปฟาร์มก่อนนะลูก
เดี๋ยวกันค่ะจุมา
โอเคครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ พี่เปลี่ยนทรงผมแล้ว
เออพี่อยู่ตู้หลัง เอาใส่บวกไงใส่บวกไง
สวยนะเท่นะ
เออใส่บวกไงใส่บวกไง
เหมือนเพื่อนพี่เลยนะทรงนี้
มันหัวไม่ตั้งไง
เท่เลย
วิผิวแทน ไปไหนแล้วว่าผิวแทนเมื่อกี้ เขาต้องการผิวแทนผมม่วงใช่ปะ
อันนี้พี่บ่าวปะ ลุงรอใครอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวดิเก็บเลย83เอาไปโชว์
หนูต้องไปรอตรงไหนอ่ะ
ตู้ตรงนู้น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 
นี่เหรอ
เออเดี๋ยวไปช่วยโพให้เพราะว่ามันจริงจริงมันมีพี่มีญาติที่แบบว่าไปช่วยโพได้อะ เออเดี๋ยวตู้เทรดไปที่ตู้ไหมแล้วเราก็ไปช่วยกันโพอ่ะแป๊บเดียวนะเว้ย อะไรนะไอ้โก มีเดี๋ยวใช่เดี๋ยวพี่เอาญาติมาช่วยโพ
เยสมียงมีญาติ
ก็ใครมีว่า กะปิเดี๋ยวมีพระเพลงมาช่วยโพแป๊บเดียว เออเดี๋ยวเอาพามาโชว์ไปด้วย
เอาลูกเอาลูก
เออเดี๋ยวพี่จัดเซต family ให้
ไม่ไป
ช่วยโพหน่อยแป๊บเดียวมาโชว์ เอาขอรอบนึงขอรอบนึง
เวลารอบยังนะ
น่ารัก เทปไปที่ตู้เทปไปที่พี่ ได้พี่จัดการเองทั้งนั้นนะ ให้พี่ให้หาเสร็จก่อนนะ จะเสร็จทีละอย่างไม่เดี๋ยวมันไม่เสร็จ
โอ้ยใช้แรงงานเร็วเฉย เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยว
เอามาครับคอก
ลุงจะติดฟังไหนอ่ะลุง
แต่ไรอ่ะ
เอา อันไหนละทีเนี่ย
ใช่แต่รอเวลา
สุ่ม แท้เลย
มันยังไม่ถึงเลย เอ๊ะคุณหน้าจังเลยคนเนี้ย
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับน้องมิเกล
ดีนะเป็นไงบ้างน้ำลุง
ก็ดีครับ
ดีเลยเหรอ
<laughs> ดีเลย ต้องขอบคุณมิเกลเลยเนี่ย
<laughs>
กว่าจะได้ก็
บริษัทจัดหาคู่ค่ะ
นานอยู่นะ ไปหาให้เพื่อนสักคนเลย
หาให้ใคร
เนี่ย สนใจปะ เอล
สวัสดีค่ะ
หวัดดีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อยากมีคู่เหรอ
อาจจะยังนะ
อ้าว
เวรกรรม
อ้าว
เอ้า
ไม่เอาซะงั้น
เอ้าตอนนี้ยังไม่อยากมีเพราะยังอยากไปฟาร์มอยู่
นี่ของดีเลยนะนี่รีวิวให้เลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่ขายตรงปะเนี่ย
เอาจริงหนูจับคู่สำเร็จเขาแมทกันเขาได้กันมาหลายคู่แล้วค่ะ
รีวิวเลย การันตีด้วยไง
หนูหาให้ทั่วบูมมอสอ่ะแค่พี่บอกสเปคมาว่าชอบแบบไหน
หาทั่วจริงวิ่งทั่วเลเวลเลย
ขอขอเป็นคนที่ไม่ใช่คน
<laughs> ควายเหรอคะ
เฮ้ยมิเกลลุงมีที่แนะนำหนูต้องไปเปิดบริษัทแถวแถวเวทีร้องเพลงอ่ะ
อ่าใช่
เวที อ๋อ
แดนชมพู
เออคนมันเยอะไง
หนูเคย ทำแล้วหนูก็เดินหาตรงนั้นเลย
เออหนูน่าจะได้ง่ายนะ
ฮ่า
ใช่ไหมล่ะคนมันเยอะน่าจะหาจับคู่กันง่าย
เฮ้ย เดี๋ยวหนูเจอเนื้อคู่ของเพื่อน พี่
ครับพี่
ชื่ออะไรคะ
ดอทครับพี่ดอท
พี่โสดไหมอ่ะ โสดไหมโสดไหม
ฮะ ครับ
หันหน้ามาหน่อยได้ไหมขอถ่ายรูปหน่อย อยากมีใครสักคนมาอยู่ด้วยไหมคะ
ฮะ เอ๊ะ
อยากมีใครสักคนมาช่วยเลี้ยงน้องพับไหมคะ จะได้ไม่
โอ้
เหงา
<laughs> ยังครับ
อ๋อยังไม่อยากหรอโอเคค่ะ
ครับผม
ลุงอยู่เวอร์ไหนนะเวอร์10เหรอ อ๋อเวอร์8
เดี๋ยวไม่รู้เลยดู
อะไรมาโชว์
โอ้
ได้ไหม
ก็บอดตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เป็นไงอะตัวใหญ่แล้วมันโตไวเด้อ
ใช่โตไว้ไว ลุงมันโตเต็มที่อ่ะอ๋อ
โคตรน่ากินเลยอะ
ไม่ใช่นะ
โคตรน่ากินเลยอะ
ไม่ใช่
มันไม่น่ากินตรงไหน
ไม่น่ากินมันจะกินเราแล้วน่ะตัวใหญ่กว่าเราอีก
มันน่ากินจะตายโกโบอะ
โอ้น่ารักอ่ะ
อย่าร้องได้ไหมเนี่ย
หนูอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้าน
ไม่ได้มันมีที่ของมันมันเผื่อมันออกไปมันเพศพลาดกัดคนทำไงอะถูกไหมล่ะ
มันกัดด้วยเหรอ น้องอาจจะน่ารักน้องไม่กัดหรอก
มันกัดอยู่แล้วสภาพอย่างนี้มันกัดอยู่แล้ว อย่าไปไว้ใจนะมันเห็นหน้าตามน่ารักมันจะกัดคนก็ได้กินคนก็ดูดิรู้มันจะเดินมากินคนนี่ ฉันต้องกินมันก่อนเข้าใจไหม
เนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่กิน
เราเอามันออกมาใช่ไหมเราหั่นมันเป็นส่วนๆแล้วก็เก็บขึ้นกระบะ120โลเห็นไหมหลังกระบะ แล้วก็เอาไปกิน
ไม่เอาลุง
ถ้าเราแค่ต้มๆไม่เป็นไรหรอกต้มๆกินเดี๋ยวลุงเฉินเอาไปผัด
มาน้องอดจะน่ารักอย่าเป็นต้นน้องนะ
ลุงเฉินทำไปผัดชากับผัดผงกะหรี่ให้รับรองอร่อยเลย
ลุง มันจะกินลุงแล้วลุง
ก็บอกผัดผงกะหรี่เห็นไหมอร่อยไหมฟังชื่อน่ากินไหมหรือก็บอกผัดชา
โกโบต้มเล้ง
ผัดกะเพราโกโบ ผัดกะเพราโกโบเคยกินไหมน่ากินไหม เออไอ้ดุกโกโบต้มแซ่บ
ว้า ไม่เอาอ่ะ ไม่กินน้องหรอกกินไม่ลง
อ่ะทำไมอ่ะ
น้องน่ารัก
น่ากินจะตาย
แต่ว่าถ้าโกโบเถื่อนนะกินได้
นี่ก็โกโบเถื่อน
อันนี้ไม่เถื่อนน้องไม่เห็นอาละวาดเลย
มันอาละวาดแต่เราไม่เห็นหรือเปล่ามาโชว์
ไม่น้องน่ารักน้องเชื่องด้วย
ดูได้ไงมันเชื่องพอรู้เฉือนไม่เห็นมันจะเชื่องเลย
องเดียวมันเชื่อลุงมันไม่เชื่องเหมือนลุงไง
อะไรเนี่ยอ๋อมันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันมันก็เหมือนเจ้าของมันอะ
ของลุงเฉินมันดุมากอะนะมันพยายามเอาหัวกระแทกเหล็กตลอดเวลาเลยอะ
นั่นแหละก็ลุงดูไง เวลาเลี้ยงสัตว์อะไรมันก็มักจะนิสัยตามเจ้าของ
ไม่จริงๆแล้ว มันคือสัตว์ร้ายเข้าใจไหม ไม่จริงมันคือสัตว์ร้ายอย่าไว้ใจมัน
มันก็ดุร้ายตามเจ้าของมันไง
ไอ้พวกนี้มันคือสัตว์ร้าย
เพราะว่าเร็วน่ารัก
เยอะแล้วครับ
เออรอบนึงนะเดี๋ยวเราไปเอาที่ตู้ให้รอบนึงนะ
น้อมเลยพี่ยอง
โอเคครับมันให้ได้เลยเหรอ
ได้ให้ได้เลยไม่เองต้องมีไข่ก่อนดิเองต้องมีไข่ก่อนสิ
อ้าว ไข่เอามาจากไหนอ่ะ
ไข่เองต้องซื้อคนหรือไม่ก็ฟาร์มรอบเมืองอะแล้วใช้ตัว eco 5ใบแล้วก็ฟาร์มรอบเมืองหนึ่งอันอะมันจะไปตีไข่ได้หนึ่งฟอง ถ้าไม่เองซื้อคนก็ฟองละ80,000
มันใช้เงินเท่าไหร่
90,000
โอ้เอาเงินเหลือ4,000เนี่ย
นั่นแหละ
ผมมีเงินอยู่ในตู้เมื่อกี้ผมฟาร์มเข้าตู้อยู่เมื่อกี้
คืออะไรไอ้ที่เองเอามาให้ที่เองของเองอยู่ที่พี่3 40ไง
โอเค แต่ก็ต้องไปหาไข่ใช่ไหม
ใช้หนึ่งตัวหนึ่งตัวใช้25ห่อในการเลี้ยง ให้เต็มต่อหนึ่งวัน
หนึ่งวันเลยเหรอ
ไอ้บางไอ้บางเออว่าไงเพื่อน ไอ้เฮียลงมาถูกเวลาพอดีเลยไอ้บางไอ้สัตว์เดี๋ยวกูติดเรื่องให้เลยมึงรีบมาเพื่อน
แปลว่ามีท่าใหม่มา
ไอ้สัตว์กำลังเดือดเลยคิดว่าเฮียอะไรเขาขึ้นไม้แล้ว
ลุงมีท่าใหม่มาลุง
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับรอบนึงกำลังติดเรื่องเลยโหเดือดเลยมึงรอเลย
ลุงท่าใหม่มา
หนูหา มา10 เบอร์
ก็พวกยูเคไง ป้าบอกว่าแปดไง
ว้า ลุงท่าใหม่มานะลุง
ตัวหนู หหามา
ก็แปดไง
หนูไล่ตั้งแต่1
ก็
ถึง 10อ่ะ
ไม่ใช่ก็พี่ป้าพี่ไปว่า W8 เห็นไหม เห็นไหม
เห็นค่ะ
ถือว่าเราไปเที่ยวกันมา
เห็นเมื่อ
ท่าใหญ่ท่าใหม่มาท่าใหม่มา
โอเคโอเคเดี๋ยวเต้น
อันนี้พี่เดวเหรอ
อ่าใช่อันนี้ใช่มาโชว์นะ
สวัสดีนะเดวสวัสดีค่ะ
เออ เพลงหนูรับให้ป้าก่อนรับของอันนี้ก่อนไม่ป้าใส่อาหารไม่ได้ใช่เหรอเอ้ยเอ้ยดีนะดีนะดีนะ
รับของ
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนรอขอให้งานก็บอกก่อน ปิดรับให้ด้วยนะปิดรับให้ด้วยนะ
โอเค
แป๊บนึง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 ไม่ผมไม่ทัน
เฮ้ยท่าอย่างเฟี้ยวอ่ะ
ได้โกโบมาหนึ่งตัว
ลุงเต้นเต้นลุง
ได้ไหมรับได้ไหมเพลงรับได้ไหม
กับเศษ
หนูได้โกโบมาสองตัว
หยิบได้เลยจ้ะ534